กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่ในช่องไอกษา Channel เนาะซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาบอกห้าเหตุผลนะครับที่ทำให้เกม Roblox ปิดชั่วคราวนั่นเองครับมาดูว่าจะมีเหตุผลอะไรบ้างนั่นเองครับซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะขออธิบายเกี่ยวกับลิงก์ที่ทาง Roblox เขาได้แปะไว้ให้เราอ่านนิดหน่อยแล้วกันนะครับอ่าก็คือลิงก์เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เลยไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมาจากในคลิปที่ผมได้ลงไปนะครับแต่ว่าผมลืมอธิบายในข้างล่างนั่นเองครับเนี่ยเราลองลงมาในข้างล่างนะครับจะเห็นได้ว่าทาง Roblox เนี่ยมีปัญหานะครับบริการหยุดชะงักนะครับตั้งแต่วันที่สองตุลาแล้วนะครับซึ่งในเวลาวันที่สองตุลานะครับหรือว่าเวลาวันเดียวกันเนี่ยเขาก็ได้ทำการแก้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็มาเป็นอีกทีนึงนะครับเห็นไหมลงชื่อใช้ปัญหาความเสถียรก็คือลงชื่อใช้ปัญหาความเสถียรประมาณว่าล็อกอินเข้าทางเว็บ Roblox หรือว่าล็อกอินเข้าทางเกมเนี่ยมีปัญหาอะไรแบบนี้เน็ตอาจจะเดินทางช้าอะไรแบบนี้ซึ่งปัญหานี้เนี่ยมันเริ่มวันที่สิบแปดตุลานั่นเองครับและทำการแก้วันที่สิบเก้าตุลาเช่นเดียวกันก็ประมาณวันถัดมาก็แก้เสร็จอะไรประมาณนั่นแหละนะครับซึ่งมันก็มาเป็นอีกรอบที่สามนะครับก็คือการหยุดชะงักของไซส์ขนาดเล็กอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไซส์ขนาดเล็กคืออะไรแต่ที่ผมก็รู้ๆก็คือผมเนี่ยไซส์ขนาดใหญ่นะครับแต่ทาง Roblox เนี่ยอาจจะไซส์ขนาดเล็กอันนี้คือผมไม่รู้แล้วกันแต่เอาเป็นว่าผมไซส์ขนาดใหญ่แล้วกันนะครับซึ่งปัญหานี้เนี่ยมันเริ่มวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานั่นเองครับและในเวลาเดียวกันหรือว่าวันเดียวกันเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาเนี่ยได้ทำการแก้นะครับเรียบร้อยแล้วและรอบนี้นะครับเป็นอีกแล้วนะครับก็คือวันที่ยี่สิบแปดตุลาหรือว่าวันวันวันวานใช่ไหมคือวันวานวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเอาเป็นว่าวันที่สิบแปดตุลาของเวลาบ้านเขาเนี่ยมีปัญหาอีกแล้วนะครับมีปัญหาอีกแล้วและรอบนี้นะครับปัญหาหลักเลยคือแม่งเป็นทุกอย่างคือแบบพังทุกอย่างเอาง่ายๆเลยรอบที่ผ่านมาใช่ไหมอันนี้พังแค่บริการบางจุดนะครับวันที่สิบเก้านะครับพังแค่การล็อกอินนะครับวันที่สิบเอ็ดพังแค่เว็บไซต์มั้งเว็บไซต์ขนาดเล็กแต่รอบนี้พังทุกอย่างนะครับคือมีปัญหาทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเกมนู่นนั่นนี่นะครับการล็อกอินการเข้านะครับอินเทอร์เน็ตอะไรทุกอย่างนะครับบริการหยุดชะงักหมดเลยนะครับซึ่งรอบนี้เป็นปัญหาใหญ่และตอนนี้กำลังแก้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูสาเหตุที่แท้จริงกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะมีสาเหตุใดไม่ใช่แท้จริงนะที่ผมจะบอกต่อไปนี้ไม่ใช่สาเหตุแท้จริงแต่ผมเดานะครับโอเคเดี๋ยวเอาไปดูกันเลย
เกลือชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าต้องร้าน Hydra SHOP ไม่ว่าจะเป็นบริการเติม Robux ในราคาที่ถูกและปลอดภัยและยังมีบริการกดเพชร map All Star Tower Defense กด game pass map Anime Fighter Simulator ถึง rate แปดและยังมีบริการเกี่ยวกับ map Blox Fruits และ King Legacy ไม่ว่าจะเป็นกดผลกด game pass ทำผลตื่นและฟาร์มเวลสนใจติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ Hydra SHOP
เหตุผลที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือแฮกเกอร์นั่นเองครับในปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับตรงๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมดังๆหลายๆเกมเนี่ยที่มีระบบป้องกันที่ดีมากๆเนี่ยก็สามารถที่จะแฮกได้นะครับเนื่องจากว่าแฮกเกอร์ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีสติปัญญานะครับ ไอ คิว สูงนะครับค่อนข้างที่จะแบบเก่งอ่ะเออคือมันเก่งอ่ะครับมันสามารถแฮกได้ทุกอย่างครับและในปัจจุบันเนี่ยเกม Roblox นะครับก็มีการแฮกในรูปแบบต่างๆมากมายนะครับแน่นอนว่าทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยได้เล็งเห็นตรงนี้นะครับอาจจะทำการปิด map นะครับเพื่อที่จะเคลียร์ไอ้พวกแฮกเกอร์นี้ออกไปนะครับทำให้ ไอ้พวกแฮกเกอร์นี่ไม่สามารถแฮกได้นะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มระบบป้องกันที่แบบว่าโอ้โหโคตรจะเก่งนะครับโคตรจะแกร่งแบบว่าไม่สามารถที่จะทำให้แฮกเกอร์กลับมาแฮกได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งการที่ปิด map รอบนี้เนี่ยทำให้แฮกเกอร์หลายๆคนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เนาะเออเป็นไงล่ะเออเจอของจริงเข้าไปนะครับแน่นอนว่าเหตุผลแฮกเกอร์เนี่ยก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ทางเกมเนี่ยปิด map นะครับหรือว่าปิดเกมชั่วคราวนั่นเองครับเพราะว่าหากปล่อยให้พวกแฮกเกอร์ลอยนวลแล้วก็บอกได้เลยว่าอาจจะทำให้เกมเสียก็เป็นได้นะครับผม เหตุผลที่สองนะครับนั่นก็คือข้อมูลรั่วไหลนั่นเองครับอย่างที่เรารู้กันเลยนะครับว่าการที่แฮกเกอร์เข้ามาเนี่ยบางคนเขาก็ไม่สามารถที่จะแฮกเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราได้นะครับแต่ถ้าหากว่าทาง Roblox นะครับมีระบบขัดข้องจนทำให้ข้อมูลที่มีอยู่ในตัวเราหรือว่าข้อมูลที่เราล็อกไว้เนี่ยหลุดออกไปแล้วแล้วก็นะครับไม่ว่าจะเป็นแฮกเกอร์หรือว่าผู้เล่นที่หัวหมอเนี่ยได้ละได้รู้ข้อมูลต่างๆของเราเนี่ยเขาก็อาจจะทำไปดัดแปลงหรือว่าอาจจะไปเปลี่ยนทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าใน ไอ ดี เราหรือว่าอะไรได้นะครับแน่นอนว่าการที่เราไม่สามารถเข้า ไอ ดี เราได้เนี่ยเราก็ต้องแจ้งทาง Roblox ถูกป่ะพอ Roblox รับรู้แล้วเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็ต้องชดเชยให้เราเขาก็ไม่อยากจะเสียเวลาหรือว่าเสียแบบอะไรต่างๆเสียเสียตังค์เสียนู่นเสียนี่ชดเชยให้เรานะครับโดยเฉพาะผู้เล่นที่เติมหลักล้านนะครับหรือว่าผู้เล่นที่สร้าง map สร้างอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนเขาก็ไม่อยากจะชดเชยอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะเสียตังค์ให้กับผู้เล่นถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ข้อมูลเรารั่วไหลออกไปเนี่ยเขาอาจจะต้องทำการปิดเกมปิด map เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลกลับมาและอาจจะล็อกให้ข้อมูลเราเนี่ยแน่นหนากว่าเดิมก็เป็นได้นะครับผม เหตุผลที่สามนะครับนั่นก็คืออัปเดตหรือว่ามีกิจกรรมอีเวนต์ใหม่เข้ามานั่นเองครับเหตุผลนี้เนี่ยก็เป็นไปได้สูงนะครับเพราะในปัจจุบันเนี่ยแน่นอนว่าอย่างที่เรารู้กันนะว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมฮาโลวีนเข้ามานะครับทาง Roblox เนี่ยอาจจะปิด map แล้วก็อาจจะอัปเดตนะครับทำการเซอร์ไพรส์เราก็ได้อาจจะเปลี่ยนธีมนะครับหน้าเกมนะครับให้มันเป็นแบบธีมฮาโลวีนนะครับหรือว่าเปลี่ยนรูป map เปลี่ยนรูปดาวเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ให้เป็นปีนธีมฮาโลวีนหรือว่าอาจจะมีของแจกที่เป็นธีมฮาโลวีนนะครับอาจจะเป็นอีเวนต์หรือว่ากิจกรรมที่ใหญ่มากๆจนอาจจะต้องปิด map ปิดเกมนั่นเองครับท่านผู้ชม เหตุผลที่สี่นะครับนั่นก็คือติดลิขสิทธิ์นั่นเองครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในเกม Roblox ในปัจจุบันเนี่ยมี map หลายๆ map นะครับที่ติดลิขสิทธิ์อนิเมะและก็ติดลิขสิทธิ์เพลงนะครับและรอบนี้เนี่ยอาจจะโดนแจ้งนะครับแบบข่าวใหญ่หรือว่าจะโดนแจ้งครั้งใหญ่นะครับจนทำให้เกม Roblox เนี่ยอาจจะต้องปิดนะครับและก็อาจจะต้องแจ้งเตือนไปทางผู้พัฒนา map ที่กำลังทำ map ติดลิขสิทธิ์อยู่เนี่ยให้ทำการปรับปรุงหรือว่าแก้ไขให้มันไม่ติดลิขสิทธิ์นั่นเองครับเพราะถ้าหากว่า Roblox โดนฟ้องลิขสิทธิ์แล้วก็โอ้โหไม่ว่าจะเป็นเพลงหรืออนิเมะดังๆนะเรียบร้อยนะครับ <laughs> คือเรียบร้อยแน่ๆนะคือผมบอกเลยว่าอาจจะเสียหายถึงหลักพันล้านเลยก็เป็นได้นะเพราะฉะนั้นอาจจะโดนลิขสิทธิ์แล้วอาจจะต้องรีบทำการแก้ไขก็เป็นได้นะครับท่านผู้ชม เหตุผลที่ห้านะครับนั่นก็คือแมวกัดสายไฟนั่นเองครับ <laughs> บอกได้ตาม บอกได้ตามตรงเลยนะครับว่าเหตุผลนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้น้อยนะครับแต่ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยทางบ้านผมนะครับก็มีน้องนะครับและน้องเนี่ยมันก็ชอบเดินมาเพ่นพ่านนะครับเดินมาเกาะแกะสายไฟผมนะครับบางทีมันก็มาปิดสวิตช์อะไรอย่างเงี้ยเวลาผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยมันปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยก็อาจจะทำให้ผมเนี่ยต้องอัดใหม่อะไรแบบนี้นะครับซึ่งในกรณีเดียวกันที่ ในห้องนะครับในห้องผู้พัฒนาแอดมิน Roblox อะไรต่างๆเนี่ยเขาอาจจะเลี้ยงแมวไว้ แล้วบังเอิญว่าเขาอาจจะลืมให้อาหารแมวอะไรแบบเนี้ยเออแมวมันก็เลยซนไงเออแมวแบบเฮ้ยทำไมมึงไม่ให้อาหารกูว่ากูหิวแล้วนะเดี๋ยวกูแคะสายไฟแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะไปแคะสายไฟอะไรตอนนี้ก็ได้นะครับเออมันอาจจะทำให้เอ้ยระบบเสียอะไรก็เป็นได้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับห้าเหตุผลที่ผมได้พูดไปนะครับผมอาจจะพูดเร็วหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะผมก็ไม่ถนัดสายนี้เท่าไหร่นะและในปัจจุบันนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นร้อนในนะครับและมันแสบมากๆนะครับใครที่ต่อยเก่งก็รบกวนมาชกหน้าผมให้มันหายร้อนในได้หรือเปล่าล่ะเออโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับใครที่คิดเห็นแตกต่างจากนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะว่าเอ้ยน้องๆคิดว่าพี่มันอาจจะเป็นเพราะนี้นะมันอาจจะเป็นเพราะนู่นมันอาจจะเป็นเพราะนี่ก็เป็นได้นะครับผม